ผลของให้ทานแบบต่างๆ ภิกษุทั้งหลาย สัปปุริสทาน5ประการนี้5ประการอย่างใดเล่า คือ 1. ย่อมให้ทานด้วยศรัทธา 2. ย่อมให้ทานโดยเคารพ 3. ย่อมให้ทานโดยกาลอันควร 4. เป็นผู้มีจิตอนุเคราะห์ให้ทาน 5. ย่อมให้ทานไม่กระทบตนและไม่กระทบผู้อื่น ภิกษุทั้งหลาย สัตบุรุษครั้นให้ทานด้วยศรัทธาแล้ว ย่อมเป็นผู้มั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคทรัพย์มาก และเป็นผู้มีรูปสวยงาม น่าดู น่าเลื่อมใส ประกอบด้วยผิวพรรณงามยิ่งนัก ในที่ที่ทานนั้นให้ผล ครั้นให้ทานโดยเคารพแล้ว ย่อมเป็นผู้มั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคทรัพย์มาก และเป็นผู้มีบุตร ภรรยา ทาส คนใช้ หรือคนงาน เป็นผู้เชื่อฟัง เงี่ยโสตลงสดับคำสั่ง ตั้งใจใคร่รู้ ในที่ที่ทานนั้นให้ผล ครั้นให้ทานโดยกาลอันควรแล้ว ย่อมเป็นผู้มั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคทรัพย์มาก และย่อมเป็นผู้มีความต้องการที่เกิดขึ้นตามกาลบริบูรณ์ ในที่ที่ทานนั้นให้ผล ครั้นเป็นผู้มีจิตอนุเคราะห์ให้ทานแล้ว ย่อมเป็นผู้มั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคทรัพย์มาก และเป็นผู้มีจิตน้อมไปเพื่อบริโภคกามคุณห้าสูงยิ่งขึ้น ในที่ที่ทานนั้นให้ผล ครั้นให้ทานไม่กระทบตน และไม่กระทบผู้อื่นแล้ว ย่อมเป็นผู้มั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคทรัพย์มาก และย่อมเป็นผู้มีโภคทรัพย์ไม่มีภยันตรายมาแต่ที่ไหนๆ คือจากไฟ จากน้ำ จากพระราชา จากโจร จากคนไม่เป็นที่รัก หรือจากทายาท ในที่ที่ทานนั้นให้ผล ภิกษุทั้งหลาย นี้แลสัปปุริสทาน5ประการ พุทธวจนะหมวดธรรม เปิดธรรมที่ถูกปิด เล่มที่5 แก้กรรม หน้าที่ 75 ถึง 76